เอาเดินไปเลยครับเดินไปเลย ไปเดินตามไปเลยอย่าหยุดวิ่งเดินตามอย่างเดียวเปมานี่ เปมานี่เปมานี่ นี่เปมาเปมาเดินมาหาผม มาหาผมนี่มันจะได้ลงได้ น้องกดไปนี่น้องกดไปนี่
พร้อมไผ่
แน่นะ ไปอีก ไปดิกดไปดิน้องกดไปดิ พอน้องวันนี้น้องวันนี้ น้องวันนี้วันนี้ น้องกดไป กดไป เหมือนกับงูอ่ะเวลางูอยู่ไม่ได้อยู่นี้หรอกมันกดไปกดมาอยู่อย่ากดอย่างนั้นกดอย่างนั้นมันหัก ไปน้องไป น้องไปเดินไปเลย ไปหางไปไปหางไปเลย
พูดถึงว่าถ้าสองคน ถ้าพูดถึงอันไหนที่มันหนักก็ให้สองคนช่วยเขาก็ได้เนาะ ถ้าพูดถึงอ่ะ สองคนช่วยเขาก็ได้นะ
พูดนะ